รหัสต่อไปค่ะ 5826 ค่ะ 5826 ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 5 นิ้วความสูงอยู่ที่ 3.5 เป็นงานคล้องมือใบสั้นนะคะ 30 ใบสั้น มีสายคล้องมือให้นะคะ สายคล้องมือเป็นงานสายหนังวัวแท้ ด้านหน้าค่ะคุณพี่ 1 ช่องใส่พวกพวงกุญแจเล็กๆนะคะ พวงกุญแจตู้ล็อกเกอร์ พวงกุญแจโต๊ะทำงานได้หมดเลย ตามด้วยช่องซิปที่ 2 ค่ะ จะเป็นงานซิปแบบตัว L แบบนี้นะคะ รูดจากด้านบนค่ะ เป็นงานแนวนอน ไปสุดที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เปิดไปด้านใน กัญญาติดพนังเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นปากกระเป๋าเขาค่ะจะเปิดได้กว้างแบบนี้เลย แต่ว่าของจะไม่ทะลุไม่หล่นไม่ร่วง ด้านในค่ะจะมีช่องการ์ด 1 2 และ 3 3 ชั้นให้ อีก 1 ช่องซิปค่ะ ด้านหลังสุดค่ะตัวนี้นะคะล้วงลงไปได้ลึกนะคะ ประมาณสัก 2-3 นิ้วนะคะ สีชมพูค่ะคุณพี่สีที่เพิ่งมา สีที่ 2 ค่ะ สีเขียวมิ้นนะคะ เขียวมิ้นรุ่นนี้คุณพี่ใครเป็นลูกค้าใหม่ กัญญาบอกเลยว่าของมาไว แต่ก็หมดไวกว่านะคุณพี่สีมิ้นท์ค่ะ สีชมพูสีบอสตัน อันนี้3สีนี้เพิ่งเข้ามาค่ะ เมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมา สีถัดไปค่ะคุณพี่สีม่วงนะคะ สีม่วงอันนี้สต็อกใกล้หมด แต่ว่าของใหม่ยังไม่มานะคะ สีม่วงมีอยู่ 2 คิวค่ะ 2 คิวสุดท้าย นะคะ ตามด้วยสีน้ำตาลค่ะ สีมิลานโนค่ะ สีทะเลค่ะนะคะ สีส้มค่ะ และสีสุดท้ายสีมอคค่า